เร็วมาเร็วไวฝึกฝนกายใจเล่นกีฬาชัยชนะอยู่ข้างหน้ารีบๆมาคว้ามาเอาไป เร็วมาเร็วสิฝึกฝนเจ็ดสีข้างกายใจเกียรติยศอันยิ่งใหญ่รีบๆมาคว้ามาเอากันเฮ เอาเฮเฮฮา เล่นกีฬา น้องแชมป์เจ็ดสี เฮ เอาเฮเฮฮาเล่นกีฬา ของแชมป์เจ็ดสี เร็วเร็วเร็วสิมาเล่นเจ็ดสีเหมือนกลางใจเกียรติยศอันยิ่งใหญ่รีบรีบมาคว้ามาเอาไป เร็วเร็วเร็วสิมาเล่นเจ็ดสีให้กายใจเกียรติยศอันยิ่งใหญ่รีบรีบมาคว้ามาเอากัน เฮ เอาเฮเฮฮา เล่นกีฬา แชมป์เจ็ดสี เล่ เอาเฮฮา เล่นกีฬาเอาแชมป์เจ็ดสี